ซึ่งทั้งที่ตรงเนี้ย
สวัสดีครับผมกับอีกครั้งนึงนะครับกับวีแล้วก็วันนี้อยู่กับ w/wavekaito อีกเหมือนเดิมนะครับ
แต่ถ้า
มันเหมือนเดิมปกติอยู่แล้วปะวะ
คุณจะ
ก็เหมือนเดิมปกตินั่นแหละ
คุณจะไม่ไม่
อ้าวก็เป็นแต่ว่าเราตัดคลิปไปไงเออ
นั้น แล้วก็เดินข้ามเลยถ้าเกิดมี
เออ
เอเนี่ยโมโนเรีย
อ่าครับตอนนี้
ก
มาส่ง
ชั้นที่คุณเห็นนะครับมันก็แปลกไปจากปกติอยู่เยอะอยู่เหมือนกัน
็ไม่รู้สินะ
เข้าไป
มันเยอะตั้งแต่ที่นายเข้ามา โอ้ไข่ออกแล้ว
ไข่ออกแล้วโคตรไวเลย
แล้วก็พวกนั้นก็กำลังมา
เอาล่ะต่อจากนั้นมาเราก็เก็บ
แล้วก็รถ
เรามาฆ่าไก่หรือว่าขยายฟาร์มไก่ดี
อยู่ นานแค่ไหน
ขยายฟาร์มไก่ก่อนแล้วค่อยฆ่าไหม
ได้งั้นนายทำงั้นนายตัดต้นไม้เลย
แล้วที่แบบว่าพอได้มาแหละให้รีบรีบเดินผ่าน
ไม่เป็นไรมีไม้เยอะอยู่แล้ว
เอว อยู่บนในรถโมโนเรียไม่ได้หรอกข้ามมาเลย
ไอ้เหี้ยตกไอ้เหี้ยกู
อืม
อะไรเขาดูเช็ค
ใครตายวะ
ไม่ยาว
โอเคคือชีพอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็เกือบเต็ม
ซอมบี้คืนชีพ
เดี๋ยวกูจะไปทางไหนนะ
เต็ม เต็มที่เต็มเต็มหน้าต่างแต่ตรงของเราอ่ะเราเลือกเป็นแบบ
นบ เดิร์ดเดิร์ดเดิร์ดโอเค
สิ่งแรกเราเลือกหน้าต่างคราวเนี้ย
เดิร์ดเจ้ายังปลอดภัย
ไอ
กูนี่อยากจะไม่ปลอดภัย
เดือนต้องมีแยกไปต่างหาก นี่ไง
ออกไป
ก็เลยเปลี่ยนไหมเพราะว่าเราเป็นคนแก่ จะได้ไม่ต้องเดินเข้าไปลึก จะให้อยากอยู่ใกล้ประตูว่าให้เขาจัดใหม่เขาบอกว่า
นี่ กูนี่เกือบจะไม่ปลอดภัยนะ
นิดนิดนะ ต่าง นี่เรามันจะคือแล้ว เออ ก็เขาก็เลยเพราะว่าตรงกลางเขาเป็นสี่ที่เราก็เอาสองแถว เขาก็จองให้เราสองแถวแต่พอดีว่างอที่งอได้มัน
มีแค่นี้เองเหรอ
ได้แค่สามคน มันไม่มี
ยังยังปล่อยแป๊บหนึ่ง
มีมีคนที่สี่แต่คนที่สี่เป็นฝรั่ง
ชึบ
มันก็คงหาจังหวะว่า
ชึบ
ถ้ามันยืนยังคุย
ชึบ
เอาอีกสักประมาณเยอะโอ้โห
ยืนคุยกับเพื่อน คงหา ถ้า
ไป
มีว่าง
ว่าแม่งจะต้องใช้สักเยอะ
มันจะเดินไปเลย
ว่า
แล้วสรุปแล้วพอใกล้ๆแล้วจะ
แล้วอย่างนี้เราจะไปฟาร์มตะบองเพชรไงเนี่ย
ปิดประตูไม่มีใครละ
ทำไมอ๋อ
มันก็ เอาเชือก
เดือด
ก็ได้ไงเดินอ้อม
แล้วมันก็ค่อยย้ายกระเป๋าเดินทางมา
โอ้
ก็ได้
ไป ขยับออกมา
อีกนิดนึงใช่ไหม รู้สึกเหมือนฟาร์มเราจะต้องแคบไปว่ะ
ถอยออกไป
แล้วบางทีก็ไป
แต่ถ้ามัน
นอนเนี่ยไปนอนตัวยาวๆส่วนใหญ่ถ้าจองตรงกลางก็นอนนอนยาว
นั่นแหละเสร็จแล้วเอาด้านบนออกไป เอาไว้เนี่ยออกไปด้านบนอ่ะ
แต่ว่ามันสองชั่วโมง
สักครู่หนึ่ง
เนี้ยมันก็
เนี่ยเสร็จแล้วใช่ไหม
น้อย ด้วยความที่แบบว่ามันตัวใหญ่
พอติดด้านบนเนี้ยก็สามารถขยายฟาร์มไก่ได้มาถึงตรงเนี้ย
มันอย่างน้อยก็ได้คุย ที่นั่ง เออ
โอเคเรียบร้อย
อู้ไก่ออกมาอีกแล้วไข่ไก่
คิวคิวตอนที่เดินก็ยาวยาว
ฟ้าว
แต่จะแจ้งไง
เอามาดิ เอาเอาเฟนเกตมาให้กู
ขอรถ
เออ
ไม่มีนี่
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวกูได้มาดีกว่า
เนี่ย
โอเค มา
อย่าเมาสิ
เดินเดิน ย้ายสำนึกได้
เราจะฆ่าไก่สักกี่ตัวดี
หนึ่งตัวเอ้ยอย่าเพิ่งฆ่าเลยอย่าเพิ่งฆ่า
ถ้าการบินไทยเนี่ย
นั่นนี่เนาะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีนี่หว่า
มันมัน
ยังไม่มีดาบ
รู้สึกว่าคราวที่แล้วเราอะฮ่องกงแอร์ไลน์
อืม อ่าใครออกมาก็ซวยนะครับ
เราก็
มึงออกมาแล้วมึงซวยแล้ว
อาจจะ แต่พอลงไปถึงปั๊บเนี่ย
ไอ้เหี้ยอย่าตกนะ ไอ้เหี้ย
แล้วไปเดิน
กูให้มึงออกมานี่มึงอย่าตก
เดินบันได
ใช้ซีดลองอะทอยนี่ไม่
ทีเนี้ย
ไม่ฉลาดเลย
ใช้
ไอ้เหี้ยมึงอย่าตกกูดันแม่งกูดันแม่งกูเล่าไก่แม่งเอาขอบคุณ อ่ะโอเคไม่เป็นไร
ช่วงเดินเลยที่
หน่อยเนี่ยมึงตายมึงตายใส่ดอกทอง
มันมันจะเป็นอย่างนี้
เงื้อฆ่าไก่ได้แล้ว เวฟอยู่ไหนวะ
ที่อะไรนะ
จะไม่มีวันหาค่าเจอหรอก
เกตสี่สิบสี่ สี่สิบสี่หน่อยลงมาถึงปั๊บ
กูจะชื่อมึงวะ
ต้องขึ้น ขึ้นไหนนี่เหรอหมายถึงรถรางเพื่อไปเกตสี่สิบสี่
เอาเวฟหายอีกแล้ว
ดูปั๊บเอ้าเกตสี่สี่
กวนตีนกูอีกแล้ว
จะไม่มีวันหาค่าเจอหรอก
ทั้งหมดสาม สามเที่ยวอ่ะสามสองเที่ยวกว่าจะ
แหลกไหม
แหลกครับ
ต่อไปถึงเกรดเราได้ โอ้ เลยแบบโอ้แต่แล้วสายการบินนี่มัน
จำไอ้หลาน
มาดิ
สวัสดี
มันไม่เหมือนกันเพราะว่าเราก็ในสาย
ร้อย
ตกใจละ
การบินไทย
ใดร้อยใด
สิท่า
แล้วเรางอนนั่งฮ่องกงแอร์
เอาไปไหนในน้ำนะเพื่อน
เราออกมา
ของฟรีอีก
น้ำอยู่นี่
ปั๊บ
แล้วค่ะ
ด้วย
นะ เลยวันนี้นะพอไปถึงฮ่องกง
ใช่ไหมเขายังไม่กินอาหาร
นั่งรถรางต่อ
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งแดกนะเพราะว่านั้นเอาไปทำสุกดีกว่าไหม
ก่อนจากโมโนเรลอ่ะถึงจะไปเช็คที่ที่เทอร์มินอลวัน
ไอ้เหี้ยทำไมไม่ไม่ทำทำลายวะไอ้นี่แม่งโคตรกวนตีนชิบหาย
โตนะครับ ไป นึกว่า หาง่ายๆพอหลงไปหยิบตัวนี้ไปขึ้นเครื่องไม่ทันซวยเลยไปไปตัวนั้นมันบอก
เออ เพราะว่าเราซื้อของ
มีคนว่าจะไปทีไปจะไม่ไว้ใจเลย
เออนี่ว่าแต่แล้วไอ้
ซื้อ
feather นี่เอาไว้ทำอะไรดี
หกโมงละ
ฮะ
feather ทำเป็น arrow ได้แต่ตอนนี้เรายังไม่มีพวกศึก
เราก็
บิน
ที่ไหนได้รู้เลยว่า
พวกไอ้ spider กับ gravel
เออเออติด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 
เหมือนของหรือเปล่า โมโนเรลนั่งสองคน
เช็ดอย่างสนุกเลยเอ๊ะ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 
หน่อย มันเอาได้ไข่มาอีกแล้ว
อยากตัวรอดได้แสดงว่า
เลยแบบว่า
ไข่
เออตอนนั้นออกไปใช้กัน
วัว เราขายแค่นมวัว
หนึ่ง ฮะ
เอามาใช้เยอะ
เราขายแค่นมวัว
เป็น เป็นของมันเองมันก็เลยแบบอำนวยความ
ก็เรื่องของมันดิ
ทำโมโนเต็มที่เลย
สะดวกของมันหน่อยนะ
คือนมวัวจะได้ทำเป็นอะไรนะ
ถูกต้อง
แบบ
ไปที่ไหนกัน
เค้ก
เค้กเออ
ก็เราไปต่าง
เรามีวัตถุดิบครบหมดแล้วนะ
เนี่ยถึงแม้จะจอดไกลจอดใกล้ไงก็เดิน
ค่ะเอ้ยยังไม่
อ่
มาได้แล้ว
ครบนี่
า
ไม่มีปัญหาหรอกแต่ตอนในเมืองเขาเนี่ยคนละเรื่องแบบ
แหลกใช่ไหม
สายการบิน
แต่
ใช่เหรอ
อาจจะว่าลำมันเล็กมั้ง
นั่น
ไอเราตอนแรก
จือ
แล้วเห็นกูต้องวาร์ปมาสักไกลเลยแล้ว
อ่ะ ลำมันใหญ่
เออ
เขาไม่มีวันหาผมเจอหรอก
มันต้องเอาของใหม่
ไม่สนใจอะ
อ้าวครับ
คุณจะไม่มีวันเห็นผม
แล้วแม่งก็ไม่ดรอปให้กูเลยนะไอ้ sugar cane หืมจำไว้เลยมึง
อ้าวสวัสดีทอยนายไปไหนมาเนี่ย
อ้าวก็ไหนไหนบอกว่าไม่มีวันเจอไง
แหลกไหม
แหละ จะเช้าแล้วอรุณเบิกบานนกกาโบย
เมื่อวันจันทร์อ่ะ
ไม่โบยบินแล้ว กูไม่โบยบินแล้ว
เพลงดักอายุฮะ
กูไม่โบยบินแล้ว อรุณเบิกฟ้านกกา มันให้กูกาจะได้ใช่ไหมใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่แหลกแล้วนี่
ถ้าไม่ให้ใส่ไม่เบิดนะกูจะตัดคลิปแม่งเลย
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นไงกูคิดถูกด้วย กูแอบใส่พัดเวิร์ดเรียบร้อย
No
โอ้โหไม่เห็นแน่นอนเลยเสร็จ
เห็นอะไรอ่ะ
เห็นพัดเวิร์ดกู
อาบน้ำในตัวพาบ้านตัวบ้าน
เสียกูขี้เกียจ
ใครเห็น password
ถือว่าถือว่ามึงโชคดีไปนะมึงใครใครจะเอาไปมึงก็เอาไปเลยใช่ไหมนะเพราะว่าเดี๋ยวกูคงจะเปลี่ยน password เออนี้
อะไรเหรอ
พาสไง
password อะไรอ่ะ
มึงไม่ต้องรู้หรอก ยู เอส ทำไมวะกูจะ ยู เอส อะไร
เฮ้ยเฮ้ยถามจริงอ่ะ password อะไร
ไม่ต้องรู้หรอก
เฮ้ยบอกมาบอกมา บอกมานะทอย มันคือ password อะไร
password ก็คือพันไอเก
ไม่ password อะไรที่นายบอก
password ไอเซิร์ฟเวอร์นี้ไง
แค่นั้นเนี่ยนะ
เออ
<laughs> ตั้ง password ว่าอะไรอ่ะ
ตาม password ว่าพันไอเก ใครให้ผมอยู่ก่อนด้วยกดสองไม่มีใครเลย
โอ้ชื่อก็ ใครนะ
แม่งบอกว่า ใครให้ผมอยู่เกาะด้วยสองอ๋อมีจำโดออกกดสองให้โอเค
ทำอะไรอะทอย
เปล่าตอนนี้กำลังไปหา ของซื้อของขายน่ะ
หาของซื้อของขายเหรอ
มิกี่อยู่ไหนวะ จำได้มิกี่อยู่หน้าแรก แล้วมิกี่อ่ะ นั่นค่าของมิกี่กูก็ยังไม่เจอคนขายสักทีเลยอีดอกเอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ทุกอย่างแก้ไขบรรดาทุกอย่างแก้ไขได้
อ่าการแก้ไขได้หา
คนขายอยู่ไหน
หาอุลตร้าแมนสิ
คนขาย
ทำไมอะมีของมีของที่อยากได้เสร็จแต่ว่าไม่มีคนขาย
เออ
อ๋อเชมีอะมันคืออะไรอะ
คนนี้
มันคืออะไรอะ
เปล่ามึงกวนตีนกูกูไปหามึงทีไรมึงก็ไม่เคยอยู่
แต่ว่าตอนเช้าเขาเห็นนะมันออน
คุณนี่จะร้องไห้
เฮ้ยใครมีอ้อยขายกดสอง
มึงกดเลย
ไม่กด
ฮะ
ไม่กด มันคือโบนายไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยถ้ากลับมาเมื่อไหร่บอกด้วยนะ
อืมได้ได้ได้ เข้ามาละ
มาแล้วเหรอโคตรไวเลย <laughs> ไหนวะ เข้ามาแล้วตรงไหนวะ
ทดสอบความเร็วไงในการกดคีย์บอร์ด
กู กูตีกูใช่ไหม แล้วเขาอยู่ไหนวะ
ไม่เผื่อนั่นไงไม่ก็ หรือว่าเขาได้อ้อยแล้ววะ
กูกดสองก่อนใครอีกนะ
ไม่ก็นายก็ไปหาเขาเลยดิง่ายๆ
กูไม่ว่าง
เข้ามาละ เข้ามาละเข้ามาละ
โขมาแล้วเหรอ
เออ
โอเคกว่าจะมาสักทีนะใช่ป่าวะ
ใช่ใช่ใช่
เขาชื่อว่าอะไรนะทิกิ
นี่อัน
ทิติกรโอเค
เนี่ย ชิติกรเนี่ยพาเขาไปเลย
ถามว่าต้องการเท่าไหร่ดีกว่า ต้องการกี่อัน
ไหนอ้อย
ไหนอ้อยมึงก็เห็นนี่นะว่าฟาร์มอ้อยกูอยู่ไหน มาอยู่นู่นไง โอ้โห โอ้โห diamond pickaxe
วิทย์เคลัดชัวเขียนต้องการเกียร์นะ
เออต้องการกี่อันวะเขาคงลองพินอยู่เขาคงคิดหนักอะว่าจะเอากี่อันหนึ่งกอง มีพอดีเลย
อืม
ช่างมันเพราะว่ายังไงมันก็ยังมีเยอะ
กี่บาทอ่ะ
กี่บาทดีอะ แปดสิบเหรอ
สิบห้าพอ เขาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่วะ แต่สิบบาทกูลดให้สุดๆเลยนะ แล้วมึงรวยนี่หว่า
พี่ไม่ดีต่อรองได้
ยังไงนะที่กูไม่ให้มึงหนึ่งหมื่น กูเห็นว่ามึงรวยนะ มึงตอบมาไหมเนี่ย โอเคข้าวไม่โตเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งทุบข้าวตอนนี้นะ
กูยังไม่กล้าทุบกูยังไม่กล้าทุบ sugar cane อ่ะ เดี๋ยวเราไปหยิบไข่ก่อนดีกว่า
ว้าบ
ไข่ยังไม่เอ้ยโอ้โหโอ้โห
ทำไมอ่ะ
ลดเดือนสามสิบบาทได้ไหม
เฮ้ยสามสิบบาทก็คุ้มแล้ว
เอาห้าสิบไหมเอาห้าสิบไหมกูลดให้สุด
ไม่ไม่ไม่สามสิบโอเคแล้วสามสิบโอเคสามสิบถือว่าโอเคแล้ว
แต่เราเรียนจนนะห้าสิบได้เปล่าถ้าไม่ได้ก็สามสิบก็สามสิบไปเนาะ
เฮ้ย
ห้าสิบได้เปล่าวะ ห้าสิบได้เปล่าวะกูให้ของแถมด้วยกูให้ของแถมด้วย
ให้อะไรวะ
ให้ไอ้ sapling สี่สี่อัน
ลดเหลือสามสิบ
ให้นี่แถมด้วย กูจะเอาเงิน
อุ้ยเขาคงเอาอ่ะเขาคงเอาเออสามสิบก็สามสิบไปเถอะ
ให้นี่แถมด้วย นี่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 มึงไม่มึงเห็นไหมกูอยู่นี่ไป เออเขาก็มีโอเคโอเคโอเคสามสิบก็สามสิบ สามสิบก็ได้
เทรดกันในห้องเห็ดนะเทรดในห้องเห็ด
สามสิบก็ได้สามสิบก็ได้
เออจะ เทรดกันในห้องเห็ดนะ
มึงใส่ไปกันยังไงว่ามันไม่ใส่พิซซ่าเพจไปนี่หว่าเฮ้ยใครใครอยู่สโนว์บอลวะ ก็สามสิบแล้วไงมึงจ่ายมาดีวะ
ในห้องเห็ดอะในห้องเห็ดเข้าไปดีเข้าไปดีให้เขาเข้าไปในห้องเห็ด
แต่ นี่ไง นี่ไงนี่ไง
อ
ลงมาในนี้
ื
ลงมาในนี้
ม ผมนี่อยากฆ่าคุณจริงๆเลย
จุดจุดจุดจะซื้อไหม กูรอมึงอยู่นะเนี่ยกูมีอยู่เนี่ย
อย่าบอกนะว่ามันต้องจ่ายไงอะ
เออ เออเออเออ เออจ่ายมาสิครับ
นายจำได้ไหม ว่ามันต้องจ่ายไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันถามเองถ้ากูถามว่าจ่ายมาสิครับเออ เอา เปล่าบล็อกหิมะหนึ่งกองเดี๋ยวมึงจะถามกู
แป๊บนึงแป๊บนึง
เวฟตัดสินใจที แม่เอามาอะไรกู
เอาเปล่าอ่ะ ลอง
เวฟเอาไงเวฟเอาไง
พิมพ์ไปดีว่ากี่บาท
เปล่าคือเขาต้องการจะแลกอ้อยหนึ่งกองได้กับกองหิมะได้กับบล็อกหิมะหนึ่งกอง เดี๋ยวบล็อกหิมะมันก็ได้ทีเดียวหกสิบสี่อันนะมันไม่ได้สิบหกอันนี่
เออใช่ไง
คิดว่าไงอ่ะ
ก็โอเคอะ
เออโอเคเนาะ ที่เอ้าเขาไปไหนแล้วมึงบ้าไปได้ไงวะ โอเค แม่มึงจะไปตรงนั้นทำไม มึงหนีข้ามเลยไม่ไอ้มึงตีอะไรกูไข่กูไข่กู
มันตีไม่ได้อยู่แล้วมันเพราะว่ามันเป็น Island
เปล่าไม่จะโดนไข่กูได้เลย
Protect มันก็ไม่แปลกปะวะ
เสียไข่กูกูสัตว์เก็บมาได้มันตาย
ก็เหมือน สามจี ตีไหมล่ะมึง
สาม จี จี กูถ่ายคลิปอยู่นะ จุดจุดจุด
ดึงดึง
enter เขาจะจ่ายมาเมื่อไหร่วะ
จุดจุดจุด
จุด เอาเปล่าก็เอาไง
เอาเปล่า ก็พิมพ์ไปดีว่าเอา
เอาโอเคมึงอ่านอังกฤษไม่ออกใช่ไหม แต่อย่าโยนตรงนี้นะถ้ามึงโยนตรงนี้เมื่อไหร่นี่กูฆ่ามึงอะ
ก็เหลือสามสิบบาทได้ไหม จะไปเลยอ้อยอ้อยกับหิมะแลกกัน
ก็กูลดแล้วไงอีดอก
พิมพ์มาเลยว่าเอาอ้อยกับหิมะมาเปลี่ยนกันมาแลกกัน
ได้ กูว่าบอสหิมะเดี๋ยวตอนหลังมันคงจะมีให้เองอะ ที่จริงบอสหิมะนี่ไม่จำเป็นเลยนะ ตอนช่วงเนี้ยตอนช่วงของเราอะ
ไม่แต่ว่าเราก็มีพัมกินแล้วไงเราก็ปั๊มหิมะได้
คือก็แค่ว่ามันช่วยโจมตี monster แค่นั้นเองซึ่งตอนนี้เรายังทำที่ปั๊ม monster ยังไม่ได้เลย ใครเปิดไหน
หยิบ
นี่เขาใจเป็นเปล่าหรือว่าเขาจะต้องการแลกของจริงๆ เวฟจะไปทำอะไรอ่ะ เวฟแน่นอนว่าในเมื่อควรจะทำประตูตรงนี้เพราะยังไงเสียวก็ต้องกระโดดมาตรงนี้อยู่ดี
ใช่กำลังนึกอยู่
ไม่ควรนะ เอาไปทำตรงแถวที่อื่นดีกว่าไหม เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ทำตอนบ้านอ่ะ
เช่น
มึงมึงอ่านหรือเปล่าวะมึงกำลังดูอยู่ว่าแฟลชเพย์ยังไง มาดิ เออ ก็มึงจ่ายก่อนดิ
หรือว่ามันต้องการให้ฟรีวะ
จ่ายก่อนครับ มึงบอกว่าลดได้ไหมกูก็ลดแล้วไงจ่ายก่อนครับ กูไม่โกงมึงหรอกนะ เออ หรือว่าเขาต้องการจะได้คือมันต้องการจะจ่ายไปแค่หรือมึงจะต้องการจะจ่ายเป็นบล็อกหิมะกันแน่ไอ้สัตว์ โอ
เป็น
โอเค
ถาม
เฮ้ยเฮ้ยเขาจะจ่ายด้วยบล็อกหิมะเหมือนกัน เอ้ยกู control Q นะ เออกู control Q นี่หว่า กูก็ว่าอยู่ว่าทำไมกูยังมี sugar cane อยู่ โอเค เราได้นี้มาด้วย อ๋อเขาจ่ายให้ฟรี
ได้อะไร เออบอกแล้วไงว่าเขาต้องการให้ฟรี
โอเคก็ดีแล้ว ดีแล้วประเสริฐสี แจมแมว โอเคงั้นเราก็ไม่ต้องให้นะสุไอ้ sapling เก็บไว้ เข้าไปยัง ยัง
ก็คือเขาต้องการจ่ายด้วยบล็อกหิมะเหรอ
เฮ้ยแต่เขาคือจ่ายเงินเรามานะแล้วเขาก็โยนให้ต่อ
บอกแล้วไงว่าเขาต้องการให้ฟรี ก็ไม่เชื่อ
อืมอย่างน้อยก็ดี
องค์พระมหาพูดก็ไม่เชื่อ
ที่จริงแล้วถึงแม้ต่อให้เขาไม่ให้นะเราก็ไม่เป็นไรนี่นา
อืม
แต่คือกูจะให้มึงไปได้แล้วเพราะกูจะได้ไปเก็บ
ความหิว
sugar cane ตรงนู้นสักที
อืม
เอาไงดีวะ งั้นเดี๋ยวกู slash warp ก่อนนะ
นะอืม ตุ้ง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 
เออเข้ามาแล้ว
เออเจอกล่องละสิบห้าบาท
แล้วมึงมาให้กูหาพันแสงอะไร เดี๋ยวมึงบอกกูเปล่าวะมึงไม่ได้บอกกูดิวะ เอ้าแล้วเขาไปไหนวะ เห็นก็เอาไปกูไม่ซื้อกูไม่ซื้อเว้ย กูไม่ซื้อ ไงก็ไม่เอา จบแล้วนะกูคืนมึงอะ
เออ
ไม่มึงจะไปเก็บทำไม เอ้า เอ้า
เออ
เอ้าเข้าไปเออ
เขาหายไปไหนอะ
เอาจะ มึงต้องการอะไรที่จะไม่ก่อน
ช่างมัน
เงอะ เงอะ
เดี๋ยว
หรือว่าเพราะว่าเขาเก็บไข่ได้แล้วเขาก็เลยพอใจ
แล้วงั้นเดี๋ยว drop หรือว่า slash เอ้ยเพดีวะ
ไม่ต้องเพย์หรอกช่างมันแล้วปล่อยมันไปถ้ามันไม่ทวง ถ้ามันทวงนั่นแหละเราค่อย โอเคตอนนี้ทำลายได้แล้ว
ที่ที่ ก่อน
นี่นายจะถ่ายนี่นายจะจ่ายจริงๆเหรอวะ
สี่ ห้า
อืมมึงใจดีมากเลยเนาะ
หก เนี่ยติดอะไรวะติดเฟนเกต
ติดเป็นเกตอะไร
ชี้
ส่วนคือเว็บนายต้องการใช่ไหม บอกมาเหอะ
ไม่ไม่ คือเขาสงสัยอะแล้วไม่แล้วกูติดอะไรวะ
เดี๋ยวกูขอไปดูที่นี่ก่อนเนาะ
ก็ไม่ได้ติดอะไรเนี่ย
อืมขอโบตัวหกสี่อันสิบ
ไอ
เดี๋ยวกันนะดาวบอกว่าอะไรนะที่เป็นซูการ์เคนใช่ไหม ปกติเขาขายอยู่เท่าไหร่กันวะ
ไม่รู้อะ
เขาไม่บอกว่ะ สิบบาทเราต้องใช้ประมาณหกร้อยสี่สิบสินะอันนี้เราคงไม่เอาแต่รู้แค่ว่าเขาไม่อยู่กันนี่หว่าในดูสิ
เดี๋ยวเราให้เขาดีกว่า
จีกริดเหรอคุณชื่อคุณคุณนะมึง เอ็ดวอป ยูทูบ เดี๋ยวไม่ได้ไม่พิมพ์เป็นภาษาไทยอยู่ อ๋อถือว่ากูขอบอกไอ้นิดนึงเลยก็กันนะสำหรับใครที่ต้องการที่จะให้ผม cast เกมอะไรสามารถส่งเกมได้ผ่านทาง Steam เลยนะครับ จบนะครับผมไม่ซื้อเกมอะไรทั้งนั้นจริงๆ เอ้ยเอ้ยเอ้ย กูเกือบจะไม่ไหวเนี่ย สวัสดีครับพี่ เราต้องการอะไรดี เวฟเราต้องการอะไร เวฟเวฟมันต้องการอะไร
ไม่รู้อะ
ไหนขอดูซิไหนขอดูที่บ้านเขาก่อนดิ อืมแต่เขาดูเหมือนกันเขามีเกาะทรายเขามีของพวกนี้เหรอ อืมเราเราจะซื้อซีดดีไหม เอแต่หัวนายสวยดีนะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนเออสวัสดีเพื่อน ฮะอะไรเนี่ยเขามีการลงข้างล่างด้วยแต่ข้างล่างมันมือแล้วมันทำมาทำเพื่ออะไรวะ โอเคอย่างนี้กูแค่มาดูเฉยๆยูตะ เราไปที่บิมบีดีกว่า บิมบี เวลคัม โอ้โห โอ้โหมึงอยู่กันเป็นทีมอย่างนี้นี่เองเหรอ
อะไรอ่ะ
เปล่าหมายถึงว่าไม่มีทีมนะกูขอดูก่อนดิอืมของดีเยอะ กูเชื่อว่าเดี๋ยวแม่งจะต้องบอกว่า เอ็มเออแม่งจะต้องให้แปดร้อยเหมือนกันแน่นอนเลยว่ะ อืม
ก็ราคาตามปกติ
คือแป๊บนึงนะเอ็มเออแปดร้อยแต่เขามีเอ็มเอแต่อันนี้อันละสิบบาทสิบคูณหกสิบก็แค่หกร้อยสี่สิบเองนะ คือวันเดียวมันมีที่บางที่นะก็ถูกกว่าเยอะ
อืม
เขามีอะไรบ้างวะ เบฟว่าจะเอาอะไรนะ ขอดูราคาก่อนดีกว่าไหม
แล้วมึงนะ
อยากจะเช็คราคา
นอนเนียนอยู่ไหน
เขามีต้นเบิร์ดเขามีต้นโอ๊กอะ เดี๋ยวก็เขาก็มีเถาวัลย์เขาก็มีต้นแคคตัสเอาเอาแคคตัสดีไหม อะไรหรอเขาทำไมในต้องขอบคุณอะในขอบคุณใครหรอ
ขอบคุณคนนั้นน่ะที่ให้ snowball มาตั้งสิบ
ฟรีเลยเหรอ
สิบหกคูณสี่อ่ะ
ฟรีเลยใช่ไหม
เออ
โอเค
ไม่ไม่ใช่แค่สิบหกคูณสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบหกคูณเจ็ดอ่ะ
โอ้โห มึงบินได้ด้วยเหรอ เชี่ยวีไอพีน่าบินได้
ใคร
อาร์ ทู ศูนย์
ก็เนี่ยเปิด วี ไอ พี
อ๋อ
คือไอ้ จำได้ปะ
ฮะ
จำไอ้นี่ได้ปะที่เขาให้เรามาที่เขาเนี่ยซื้อของกับเราอ่ะนั่นแหละเขาให้ไข่มันหกฟองเขาให้สโลบอลเขามา
จำใครนะ โอ้เดี๋ยวไข่อ๋อไข่ฟองบันนี้เขาจะเก็บได้มาจากฟาร์มเราไง
อืม
ไอ้นั่นอ่ะพวก
ไข่หกฟองอ่ะแต่ละไม่คือเขาให้เขาไปอีกหกฟองไง
ก็ขนาดดูสิขนาดกูเพิ่งไปเก็บอีกนะ ยังได้ตั้งเจ็ดแหละ
เสร็จแล้วอยู่ดีๆเขาก็บอกว่าขอบคุณ ก็นั่นแหละ
เออมึงมึงมานี่กูพูดอะไรวะ
อืมนะ เออ รารารา
เราขาย
รารา
ขอบคุณมากครับบีแฮมเฮ้ยเดี๋ยวก็ไปที่บีแฮมดีไหม
ทำไมอ่ะ
มันเขาบอกว่าจะขาย
ขายขายอะไรอ่ะ
ขายไอ โอ้โหมินิเจ็ดห้าด้วย ซึ้งใจ ซึ้งใจทุกคนครับ แล้ววันนี้มินิเจ็ดห้าโอ้โหมามาทุก
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทอย
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เราต้องถามก่อนนะว่าขายกล่องละกี่บาท เพราะเงินกูก็หมดไปกับไอ้เบิร์สยี่สิบบาท เฮ้ยทิติกรเหรอ
เออทำไมอ่ะ
เฮ้ยไม่อยู่ก่อนนี้เหรอ ไอเอาหนึ่งกองครับ
ไม่เขาก็มาเข้ามาเองแหละ
อ๋อ นั่นเหรอ เอาหนึ่งกอง สิบห้าใช่ไหมโอเคดี slash pay เฮ้ยหรือวันนี้เขาจะอยู่ด้วยกันนะ
ไม่นะที่แต่ก่อนเขามีเกาะของเขาเอง
นั่นเหรอ วันนี้เขาจะเป็นเพื่อนกันก็ได้สองคนนี้ มึงแดกอะไรตอนนั้นกูทำไมกูนี่กำลังหิวอยู่ เจ็ดห้าเท่าไหร่นะสิบห้าโอเค ห้า enter เรียบร้อยแล้ว thank you T Y enter bye
คืออะไรวะทีวายยังสงสัยอยู่เลย
thank you ไง
ยังไงวะ T U thank you อ๋อ
โอเคตอนนี้ set ไอ เอส แล้ว โอเคอย่างน้อยก็ต้องมีโอเคเราเรียบร้อยแล้วภารกิจสำเร็จไปหนึ่ง
เฮ้ยทอย
ต่อ อะ
คาบ
อะไร
คาบ
กล้าไป มึงให้กูมาทำไม
นี่ดูเจ้าไก่น้อยสิ เจ้าไก่น้อยช่างน่ารักเหลือเกิน
ใครมาหนึ่ง
เนี่ยทอยดูข้างหลังนายอ่ะ
ฮะ มึงมาได้ไหนไก่มา มาไก่ มามาลูกรักลูกรักลูกรักเข้าเข้าเข้ากรุงนะเข้ากรุงนะเข้ากรุงนะดีมากจ้าลูกรักโอเคปิดแล้ว
เข้ากรงนะเข้ากรงนะบอกว่าไก่ที่เหลือมันออกมาหมดเลยแปร
ฆ่าหมดยง กูจำกูจำคนเก่าได้ฮะเอ้ย ไหนไหนระหว่างนี้แต่ว่ากูก็คิดแผนทุกรายได้นะ ไก่อยู่ไหนอ่ะ ได้เสียงออกไข่ เวฟไปเก็บไข่ทีดิ
นึงไม่ว่าง
แสบ ไอ้เหี้ย ผิดอันผิดอันอือ กูไม่ได้คิดจะเผาแค่ตัด
โอ้ทอยฆ่าสัตว์อ่ะ
ไม่แต่ยัง เออเผาเฟ้นไปก็กัน
โอ้ยเปลืองว่ะ
ใช้เฟ้นแหละ
เปลือง
แต่คือเราต้องการที่จะเผาไอ้วูดอยู่แล้วงานที่จะให้เป็นชาโค เอ้ย อ่ะ
อืมแล้วดี
เรียบร้อย เผาต่อไปนะเพื่อน อืม แล้วก็ใช้ charcoal แทน
อยู่ต่อไปนะเจ้าสโนวี่
ในในเรียกในเสร็จแล้วเหรอดีมาก
โชเวล
อ๋อเวลาว่าเขาทำฟาร์มกันยังไง โอเค เราได้ถูกแล้ว